ของเราทั้งสามท่านนะครับคุณรุตสุภรุตริวอรุณพลและแคนเดอร์สตาร์แปดครับบนเวที
มาเลย คุณดิวคุณรุ้แค
เสียงด้วย
น
นะฮะเริ่มติดต้นไม้กันแล้วครับ
เชิญเลยค่ะเดี๋ยวช่วยรับนะคะอุ้ยเดี๋ยวสะดุดเดี๋ยวสะดุดนะคะเชิญค่ะ
เชิญครับเชิญครับสวัสดีครับ เจอแต่หนุ่มๆนะฮะ
<laughs> สวัสดีค่ะเอ้า
สวัสดีครับ
ก็วันนี้มีแต่หนุ่มๆอ่า
เชิญทั้งสามท่านขึ้นมารวมกับคุณมนทิชานะครับเพื่อร่วมกันมอบผ้าขนหนูที่ซักแล้วด้วยผลิตภัณฑ์น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรแอนตี้แบคทีเรียให้กับน้องๆนะครับ
<laughs> ใช่แล้วค่ะอ่ะ เดี๋ยวทีมงานมีน้องๆมารออยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้เชิญนะคะน้องๆนะคะขึ้นมารับผ้าขนหนูกันเลยนะคะ น้องคนไหนอาจจะเดินไม่ไหวให้คุณแม่อุ้มมาได้
วันนี้นะครับเรามาพร้อมกับการมอบรอยยิ้มแบ่งปันความอบอุ่นให้กันนะครับ
ใช่ค่ะ
เชิญเลยนะครับเชิญน้องๆและคุณแม่มารับผลิตภัณฑ์พร้อมๆกันนะครับ
อ่ามาเลยค่ะ
นี่ก็เป็นน้องๆและคุณแม่ที่เป็นชาวบาง
ใช่
ครับผม
<laughs>
อ๋อเอาเลือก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 
พี่รุ้ต้องเปลี่ยนสีแล้วค่ะ พี่รุ้ต้องเปลี่ยนสีแล้วอ่ะผู้ชายสีฟ้า
สีฟ้าเลยลูก
น้องผู้ชายบอกพี่ครับหนูก็อยากได้สีชมพูครับเออไป
เอ อคนไหน
อ่ะสีฟ้า
ทางนี้เลยลูกมา
เออ มาเลยค่ะน้องงงอยู่ ดูสี อ่า
อ่ะพี่รุธถือสองสีเลย
คราวนี้พี่รุ้ถือสองสี
กล่าวว่าต้องมีสักสีสักเอาไป่
ใช
วันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติแล้วก็เชิญคุณแม่คุณลูกที่เป็นชาวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนี่แหละนะครับมา
ใช่ค่ะ
สามสิบคู่ด้วยกัน
ถูกต้องอย่างที่บอกแล้วอ่ะมายืนตรงนี้ก่อนลูกเราอยากแบ่งปันความสุขให้กับน้องๆคนอื่นๆด้วย
มาอยู่กับพี่น้ำนุ่นก่อนมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะร่วมถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะด้านล่างอย่าอิจฉานะคะเดี๋ยวให้น้องๆก่อนเนาะ
อ๋อถุงมือเหรอฮะอ่ะถอดมา
เดี๋ยวถอดให้เลยค่ะหอมเหมือนกันเพราะเราใช้ดาวนี่ซักได้
ถูกต้องนุ่มด้วย
อ่ะเดี๋ยวเราขยับมาทางด้านหลังกันนิดนึง
พี่เกียรติให้พื้นที่น้องๆนิดหนึ่งนะครับ
อ่า อย่าเพิ่งลงนะคะน้องๆคุณแม่เดี๋ยวให้ คุณลูกอยู่ไว้บนเวทีก่อนอ่ะพี่ดิวแจกเลย นี่เมื่อกี้นี้แอบเห็นอีกแล้วพี่รุธยื่นสีฟ้าน้องไม่รับเลยต้องหันมาขอสีชมพู
เออ ตอนนี้สีชมพูขายดีมากนะครับ
สีชมพูขายดีมากเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นน้องผู้หญิง
น้องๆได้รับแล้วยืนบนเวทีกันก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
ถือผ้าขนหนูไว้ด้วยโชว์เลยว่าได้รับแล้วนะครับ วันนี้นะได้รับเกียรติจากทางคุณมนทิชานะครับตัวแทนจากทางดาวนี่แล้วก็
ค่ะ หมดแล้วเหรอ
พี่พี่พี่ดิวนะครับพี่แขและพี่รุธด้วย
อ่า ใช่แล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้ศิลปินแล้วก็ผู้บริหารของเราถอยหลังมานิดนึงนะคะอ่ะพี่ดิวพี่แคทพี่รุธถอยหลังนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปด้วยกันนะคะพี่มนต์พี่ชาติถอยหลังนิดนึงเนาะอ่าจะได้ถ่ายรูปเข้ามาใกล้ๆแล้วชิดเข้ามาคุณแม่ด้วยก็ได้ค่ะถอยหลังมาอีกนะ
แล้ว และแน่นอนนะครับต้องขอเรียนเชิญคุณสำเนารัศมิทัศน์ด้วยนะครับอบตตำบลบางน้ำผึ้งนะครับ
เชิญเลยค่ะ อ่าขอฝากท่านนายกของเราด้วยนะคะ อ่ะถอยหลังมาหน่อยลูกอ่ะ อุ้ยร้องไห้แล้ว
คือดีใจประทับใจปลาบปลื้มใช่มันนุ่มเหลือเกิน
อ๋ออ๋อดีใจ น้องเขาไม่ได้ตกใจพวกเราใช่ไหมคะ
คิดว่าน่าจะเท่านั้น
โอเคค่ะ นะคะ นี่แหละค่ะอันนี้
เอาละใครจัดลำดับกันดีๆนะใครมองไม่เห็นไปข้างหน้าเลยนะลูกนะ มองเห็นไหมครับมาข้างหน้ามาข้างหน้ามาข้างหน้านี่มาข้างหน้าเลย น่ารักนะ
อ๋อเข้าด้วยเหรอคะเอาได้ได้เอาจะได้เต็มเต็มคือไม่ใช่เลยนะคะหมายถึงว่าเฟรมจะได้เต็มเต็ม
ใช่ตอนแรกที่ว่าสำหรับสี่คนเราสองคนเข้ามา
ค่ะ เต็มเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปพร้อมกันนะคะหนึ่งสองยิ้ม ชีส เอ๊ นี่น้องๆค่ะ ให้ให้พูดพร้อมกันว่าดาวนี่อ่ะหนึ่งสองสามดาวนี่ โอ้โหช่างลงตัวมากคำว่าดาวนี่ทำให้เราได้ฉีกยิ้มพอดีเลยเออนะคะ อ่ะขอบคุณน้องๆทุกคนมากนะคะอ่ะยังใช่ไหมคะ
โอเคถ่ายรูปอีกนิดหนึ่งนะครับ
อ่าถ้ารอตอของเรานะคะวันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ดาวนี่ก็มีผลิตภัณฑ์มามอบให้ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
เป็นผลิตภัณฑ์จากน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่นะครับมอบให้กับศูนย์รับเลี้ยงเด็กวัดบางน้ำผึ้งนอกและวัดบางน้ำผึ้งในนะครับเอาไว้ใช้
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
เลยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้งนะคะรับมอบแทนอ่ะถ่ายรูปไปยืนให้เต็มไปยืนให้เต็มเออเต็มเฟรมเบียดเข้ามาพูดอีกครั้งนึงค่ะเด็กๆดาวนี่หนึ่งสองสามดาวนี่
เต็ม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 
น่ารักมากเด็กที่นี่เป็นเด็กว่านอนสอนง่ายโตขึ้นมาต้องเป็นเด็กเก่งนะคะเขาบอก
เราไปทำงานที่นี่ดีกว่า
อ๋อค่ะ มาเป็นครูพิเศษขอบคุณกับพี่ดิวขอบคุณนะคะ
ต่อ
อ่ะมีอีกมีอีก
มีอีก
อ่ะมีอีกหนึ่งเซตค่ะเป็นซีดี
เซตจาก ทาง
gift set จาก Exact นะคะและ Scenario และแกรมมี่ของเราค่ะอ่ะให้ศิลปินมาพา
มอบด้วยนะครับ
ยอ่ะเข้าไปไปให้เต็มเฟรม
พี่ดิวพี่แกรมมี่เลยนะครับ
โอ้ มีทั้งซีดีรักจับใจเดอะสตาร์แปด
เออ
คอนเสิร์ตของพี่บี้ด้วย
ถึงไดอารี่ด้วยนะ
เรามีไดอารี่ด้วยนะคะของ Exact เราก็ Scenario ของเรา กล้องนี้กล้องกลางอ่าอ่ะยิ้มไว้ดาวนี่หนึ่งสองสามดาวนี่ เห็นไหมยิ้มพอดีเลยคำนี้ เออ ฝากยังไงฝากท่านนายกเปิดเพลงของพวกเราบ่อยๆนะคะอุ้ยลูกขอโทษ
อย่าไปตลาดน้ำเลยนะครับ
มีชน
ทำลายน้องซะแล้ว
คือไมค์ชนหัวน้องนะชนปากพี่นะคะ อ่ะเชิญเด็กๆนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทุกคนนะครับ
อ่ะปรบมือให้หน่อยค่ะ
น่ารักจริงน่ารักจริง
ใช่ค่ะ
อบอุ่นเลยนะ
อบอุ่นมาก อ่ะแยกย้ายกันไปหาแม่ตัวเองอย่าไปผิดคู่นะคะ
และแน่นอนนะครับต้องขอขอบคุณตัวแทนจากทางดาวนี่นะครับคุณสับขออภัยครับคุณมนทิชาด้วยนะครับแล้วก็ท่านอบตตำบลบางน้ำผึ้งนะครับคุณสำเนานะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ นะคะ ขอบคุณนะคะ ใช่แล
แต่ว่าตอนนี้ต้องขอรบกวนพี่ๆทั้งสามท่านนะครับพี่ดิวพี่แขกแล้วก็พี่รุจนะครับ
้ว อยู่บนเวทีก่อน
อยู่ก่อนหน้า
เพราะว่าเราจะมีการจับฉลากแบ่งสีเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมด้วยกันอ่า
ก็ ใช่ครับขอบคุณท่านอบตนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ